เรื่องเล่าครั้งเมื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าถูกตำรวจบีบแตรไล่ขณะที่ติดไฟแดงอยู่เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตครั้งเมื่อในหลวงรัชกาลที่เก้าโดนรถของรัฐมนตรีบีบแตรไล่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นจริงๆดร.สุเมธท่านเป็นคนเขียนเรื่องนี้ด้วยตัวเองท่านเขียนเอาไว้ว่าย้อนกลับไปเมื่อสามสิบกว่าปีก่อนบนถนนในกรุงเทพมีรถคันหนึ่งได้ขับไปบนถนนโดยในรถคันดังกล่าวมีเพียงชายผู้หนึ่งที่กำลังขับรถอยู่เพียงคนเดียวในระหว่างทางที่ขับไปนั้นชายคนดังกล่าวได้จอดรถแวะข้างทางเพื่อซื้อกาแฟหนึ่งถุงและขับรถต่อมากระทั่งมาถึงสี่แยกไฟแดงแห่งหนึ่งชายคนดังกล่าวก็ได้จอดติดไฟแดงอยู่ ไม่นานนักมีรถตำรวจคันหนึ่งซึ่งขับนำขบวนมาได้บีบแตรไล่รถที่ชายผู้นั้นจอดติดไฟแดงอยู่นั้นให้หลบไปและรถตำรวจยังได้พูดผ่านไซเรนว่านี่เป็นรถนำขบวนรัฐมนตรีให้รถของชายดังกล่าวหลบไปแต่รถของชายผู้นั้นก็ไม่หลบ